อ่ะ อยู่อยู่ คลืดคลืดคลืด ย้อนแสงนิดหน่อย นี่ครับหลุดหลุด เอาไปแล้วเจ็ดร้อย หมดบ้านไปหนึ่งหลังครับ
มาเอาไหม
คันเกียงไงคันเกียงอ่ะ
ขาดไหนขาดช็อกเหรอ
ช็อกเน่า
เอาเอาผมผมไปจิกก่อนนี่
ร้อยกรัมไหวป่ะ ร้อยกรัมไหว
ช็อกเน่าแล้วพี่
โอ้โหเถียงเถียงเอาจนกว่าจะตัดอะ
อ่า ใครว่าตัวแพงไม่กิน
ไหน
เออ
กินแม่งกินทั้งตัวเลย
แม่งกัดสามสี่ทีเหี้ยแม่ง
กินกินทั้งตัว
สายมันเน่าหมดเลย
โอ้โหนี่ครับขยับมาอยู่หน้าซังครับมิน่าทำไมมันถึงเงียบเมื่อกี้ครับ นี่ซังอยู่นี่ครับ
ระหว่างสีเหลืองกับสี
โอ้โหแต่นี่ครับ สงสัยจะไม่ใช่เยงโล่ หน้าตาจะเป็น GT ครับ กลับมาอีกแล้ว โอ้ยโอ้ยหมดหมดหมด เข้าเข้าวางครับนี่ครับ แล้วบอกครับทำไมฝรั่งผู้หญิงทำไมมันชอบเอาข้าวกันครับ แล้วบอกว่าทำไมมันต้องเอาข้าวมันเป็นท่าบังคับครับดูครับ นี่ครับท่าบังคับครับ ข้าวอีเนบครับ อาการไม่ไหวครับ โอ้โห
น็อกแล้วอยู่แล้ว
จี๊ดจี๊ดจี๊ด
น็อกแล้ว
น็อกแล้วครับไม่รู้ว่าใครน็อกครับ
เรียบร้อย
อือขยับปุ๊บกินปั๊บเลยวนอยู่แต่ซังนี้แหละครับซังนี้มีตัวจริงๆตั้งแต่เมื่อคืน
มีก๊อกสองอีกดู
ไม่ไปใช้ อ๋อเนี่ยก่อน ทางอะไร
ไม่ต้องโชว์แบตโล โอ้โหนี่ครับโผล่ออกตูดเลยครับ
เห็นแล้วครับขาว
นี่ครับ ออกตรูดครับออกตรูด
จีเหมือนเดิม
อะไรครับพี่ พี่หาอะไรครับ ใช้โค้งหายดียัง ยัง
อีกทีครับ
อืมจีทีเมียนายครับ
เห็นแล้วครับ
นู่นนะครับมาแล้วครับ
ยอดไต รู้แม่งอยู่หัวซัง ขับเรืออ้อมมาหัวซังสั่งจิ๊ก
แดกเลย
ไม้
ไหล
โอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อย
เล่นตัวไหนดิ นี่